คุณแมวสวยไปกันที่ตำรวจหน่อยไหม
ค่ะ โอ้เรื่องนี้คนรอพี่เลยนะ
อ้าวเอ้า
คนดูรอพี่มานำเสนอเลย
ทำไมต้องรอผมอ่ะ
อ้าวก็พูดถึงตำรวจทีไรเนี่ยมันเข้มข้นทุกทีไง
อ้าวโอเค
อืม
ก็ ครั้งแรกเขาก็คาดกันว่า ฝ่ายการเมืองก็คือรัฐบาล อาจจะเลื่อนการประชุมกตรกตรก็คือคณะกรรมการข้าราชการตำรวจใช่ไหมครับ
ค่ะ ครั้งที่เจ็ดใช่ไหมที่บอกจะประชุม ยี่สิบแปดสิงเอ่อยี่สิบแปดสิงหา
ตอนแรกนะตอนแรกนะ
ค่ะ
มีข่าวกระเซ็นกระสายกันออกมาฝ่ายการเมืองรัฐบาลคุณภูมิธรรมรักษาการนายกและประธานกตรโดยตำแหน่ง อาจต้อง ตัดสินใจเลื่อนการประชุมกตรออกไปก่อนเดิมเขานัดกันวันนี้แหละ
ใช่
จะต้องเลื่อนออกไปก่อนเพราะไอ้โผในพลที่จะเข้าสู่การพิจารณามันมีปัญหา
อืม
แต่ในที่สุดก็พบว่าเขาไม่เลื่อนนะ
สรุป confirm เวลาเดิม
เขาไม่เลื่อนนะ
วันและเวลาเดิมใช่ไหมคะ
เอาขึ้นจอเลยฮะ เมื่อวาน กองสารนิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ทำหมายข่าวแจกสื่อมวลชน
เชิญไปให้ไปทำข่าวค่ะ
เชิญให้ไปทำข่าวประชาสัมพันธ์
อืม
ระบุว่าพฤหัสที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมก็คือวันนี้
อือฮึ
บ่ายสามโมงยังจะมีการประชุมกตรคณะกรรมการข้าราชการตำรวจตามกำหนดการเดิมไม่มีการเลื่อนที่ลือกันว่าจะเลื่อนไม่เลื่อน
ค่ะ
คุณภูมิธรรมรักษาการนายกในฐานะ ประธานกตรโดยตำแหน่งก็จะมาประชุมด้วยตัวเอง
ค่ะประชุมกันที่ห้องประชุมศรียานนท์ชั้นสองสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ประมาณนั้น หมายความว่าหมายความว่า
แสดงว่าเรียบร้อยแล้วสิโผต่างๆอืม
นี่ไง จริงหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าไม่เลื่อนก็ต้องเรียบร้อยแล้ว
จริงหรือเปล่า ถ้าไม่เลื่อนการประชุมกตรแสดงว่าโผในพลตำรวจเรียบร้อยแล้วจริงหรือเปล่า
อืม
มา มาสแกนปัญหาโผตำรวจสักนิดหนึ่งปีนี้ปีนี้
ค่ะ
สแกนอย่างเร็วๆนะคุณแมวสวย โผในพลตำรวจปีนี้น่าจะมีสองปัญหาใหญ่ๆด้วยกัน
ข้อแรกค่ะ
ปัญหาแรกเลยปัญหาแรกเลย ก็คือ มีหมอตำรวจอยู่สองนาย ที่ติดคดีชั้นสิบสี่
อืม
บังเอิญบังเอิญ หมอตำรวจทั้งสองนายอยู่ในลำดับอาวุโสที่จะต้องได้ขึ้น
อืม
คนแรกก็คือ คุณหมอโสพลรัตน์ วันนี้ติดยศพลตำรวจโทในตำแหน่งผู้ช่วยผบตร ลำดับอาวุโสจะต้องได้ขึ้นรองผบตรติดยศพลตำรวจเอก
อืม
คำถามก็คือ จะได้ขึ้นไหมจะให้ขึ้นไหม
ค่ะ
เพราะติดคดีชั้นสิบสี่อยู่
อืม
หมอตำรวจนายที่สองก็คือคุณหมอทวีสินเวชวิธานคุณหมอทวีสินเป็นนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ยศขณะนี้ก็คือพลตำรวจโท ตามลำดับอาวุโสจะต้องได้ขยับขึ้นผู้ช่วยผบตร
อืม
หมอตำรวจสองนายลำดับอาวุโสถึงคนหนึ่งจะต้องได้ขึ้นรองผบตรติดยศพลเอก อีกคนหนึ่งจะต้องได้ขยับขึ้นผู้ช่วยผบตร
ค่ะ ซึ่งทั้งสองนายนี้ติดคดีชั้นสิบสี่อยู่อืม
แต่ทั้งสองนายติดคดีชั้นสิบสี่ จะได้ขึ้นไหม
อือฮึ
ถ้าไม่ให้ขึ้นอ้างเหตุติดคดีชั้นสิบสี่จะเกิดการฟ้องร้องตามมาไหม
อืม
จะทำกันอย่างไรใครต้องรับผิดชอบก็ว่ากันไปประมาณนั้น ตรงนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ฝ่ายการเมืองรัฐบาล จะต้อง ขอเลื่อนการพิจารณาผลในพลหรือเปล่า
ค่ะ
การที่วันนี้ยังมีการประชุมกตรไม่ได้แปลว่าจะมีการประชุมโผในพลเสมอไปนะ
เหรอคะ
อ่ะไม่แน่ไง
อืม
มันมีต้องหลายเรื่องมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องโผในพลอย่างเดียว โผในพลมันเป็นหนึ่งในหลายๆเรื่องที่เขาจะประชุมกันในกตรวันนี้
อืม
อาจเป็นไปได้ว่าเขาไม่เลื่อนกตรเขาจะพิจารณาเรื่องอื่นๆแต่เขาจะเลื่อนเรื่องโผในพลออกไปก่อน
ประชุมเรื่องอื่น อืม อืม
ผมไม่ทราบว่ากฎหมายเปิดช่องไหมไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจ
อือฮึ
มีเหตุสุดวิสัยมีเหตุจำเป็น
อืม
ขยายระยะเวลาในการพิจารณา
อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
อันนี้เราก็ไม่รู้นะอืมอ่ะโอเค
ค่ะ
ประเด็นร้อนประเด็นที่สองว่ากันด้วยเรื่องโผในพลตำรวจปีนี้ ก็คือบิ๊กเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ต้องบอกว่า บิ๊กเต่า ขยับไปทางไหนเนี่ยมีมวลชนหนุนหลังนะ เป็นบุคคลที่มีทุนทางสังคมสูงนะมีกระแส เป็นลมใต้ปีกนะดังนั้นทุกจังหวะก้าวของบิ๊กเต่า
อืม
เรามองข้ามไม่ได้บิ๊กเต่า
มีฐานแฟนคลับแล้วใช่ไหม
บิ๊กเต่าทำหนังสือร้องเรียนไปที่คุณภูมิธรรมในฐานะประธานกตร
ค่ะ ทำหนังสือไปเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ใช่
ใช่
แล้ววันที่ ยี่สิบหก สิงหาก็มีโอกาสได้พูดคุยเรื่องนี้กับคุณภูมิธรรมตัวต่อตัวด้วยนะ
อืม
ไอ้เรื่องหนังสือร้องเรียนไอ้เรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพลปีนี้ที่ มันยังมีปัญหา <laughs>
เห็นบอกว่าวันนั้นที่คุยกันก็ หลักๆก็นอกจากคุยเรื่องพระอลงกตแล้วก็เข้าไปคุยเรื่องนี้ด้วย
ใช่
อืม
คือกฎหมายตำรวจฉบับใหม่
ค่ะ
จาก ผู้บัญชาการจะขึ้นผู้ช่วยผู้บัญชาการไฟบังคับ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือ มันก็เป็นไฟบังคับนะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าอาวุโสถึงก็ขึ้นไปเลย
อือฮึ
นะครับ ผู้ช่วยขึ้นรองก็ไฟบังคับก็ก็ก็ใช้อาวุโสร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไอ้ที่เริ่มจะมีปัญหาและก็มีปัญหาแรงอยู่ในขณะนี้ก็คือระดับรองผู้บัญชาการจะขยับขึ้นผู้บัญชาการพลตำรวจโทไอ้ตรงนี้นี่แหละ
อืม
ที่มันเป็นประเด็นปัญหาอย่างปีนี้ตำแหน่ง ผู้บัญชาการระดับกองบัญชาการมันว่างอยู่ สิบหกตำแหน่ง ครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์แปดตำแหน่ง ใครแก่สุดได้ไปเลยทำงานได้ทำงานไม่ได้ไม่รู้
อ๋อ
work ไม่ work ไม่รู้แก่ไว้ก่อนได้ไปเลยแปดตำแหน่ง
ค่ะ อืม อืม
จบ
อืม
อีกแปดว่ากันด้วยเรื่องความรู้ความสามารถ
อืม
ปีที่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลัง ที่บอกว่าความรู้ความสามารถสุดท้ายก็ยังไปยึดโยงกับอาวุโส
อืม
มาปีนี้ เขาไม่ยึดโยงอาวุโสเขาบอกว่าเขาจะเปิดกว้างยึดความรู้ความสามารถแต่โผที่ออกก็ดูเหมือนจะดีแต่โผออกมาวิจารณ์กันอีกเด็กใครเด็กมัน
อ้าว ก็เหมือนจะดีสิ ใช่ ๆ อ๋อ
ดังนั้นบิ๊กเต่าทำหนังสือร้องไปเลยร้องไปที่ภูมิธรรม บอกผมเนี่ยยอมตายแทนพี่เพื่อนน้องทั้งสังคมตำรวจ
ยอมลุยไฟใช่ๆ
ยอมยอมเจ็บ
ค่ะ เมื่อวานคุณภูมิธรรมก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
เลย
ก็หลังจากที่ได้รับหนังสือก็บอกว่าก็ต้องเอาไปพิจารณา ไปดูประวัติว่าเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าก็รับฟังข้อร้องเรียนที่ทำมาเป็นหนังสือเอามาพิจารณา ก็ยอมรับว่าทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเนี่ยเป็นคนทำงาน ถ้าดูจากคดีที่ทำในช่วงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหคดีต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนแต่ท่านก็ย้ำนะว่าขอให้เป็นเรื่องภายในที่คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องจะต้องไปดูเพื่อให้ความเป็นธรรม
อืม อืม เรื่องที่บิ๊กเต่าเขาเขาร้องเรียนเนี่ยผมอยากให้สังคมแยกเป็นสองประเด็น
อืม ประเด็นแรกคือ
ทันทีที่บิ๊กเต่ายื่นหนังสือร้องเรียนไปที่ภูมิธรรม อีกฝั่งหนึ่งเขาก็สวนกลับทันที
ค่ะ
เขาก็บอกว่า บิ๊กเต่า เส้นทางการเติบโตของบิ๊กเต่าหลายจังหวะก็ fast track เหมือนกันนะเว้ย
อ๋อ มันไม่ปกติอย่างเงี้ยเหรอ
ย้อนมองย้อนกลับไปในอดีต เส้นทางที่ผ่านมาบิ๊กเต่าก็เคย fast track ใช่ไหม มาวันนี้คุณจะมาโวยอะไร มาโวยว่าคนอื่น fast track ไม่แฟร์นี่หว่าแต่ก่อนคุณก็
อืม
fast track
อืม
พอมาครั้งนี้ คุณไปโวยว่าคนคนอื่น fast track รับไม่ได้ไม่เป็นธรรม แต่ผมคิดว่าไอ้ประเด็นนี้เรื่องในอดีตเส้นทางการเติบโตของบิ๊กเต่าก็เรื่องหนึ่งนะต้องแยกออก
ค่ะ
แต่ผมอยากให้สังคมณนาทีนี้โฟกัสไปที่ประเด็นที่สองก็คือ โผที่ออกมาเนี่ยโผในผลที่ออกมาโดยเฉพาะจากรองผู้บัญชาการขยับขึ้นผู้บัญชาการ ระดับกองบัญชาการเนี่ย มันมันถูกต้องเป็นธรรมหรือไม่
อืม
ยึดโยงกับความรู้ความสามารถจริงหรือไม่หรือเด็กใครเด็กมันผมอยากให้โฟกัสที่ประเด็นที่สองนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
นะโอเค
อืม
ปีที่แล้วบิ๊กเต่าก็เกือบตายไปทีหนึ่ง จากรองสอบสวนกลางจะถูกย้ายไปเป็นรองที่นครบาล ถ้าถูกย้ายไปเป็นรองที่นครบาลเขาถือว่าลดเกรดขนาดเดียวกันก็เหมือน จับยักษ์ไปขังไว้ไว้ในตะเกียงนั่นแหละ
อืม ท่านบอกท่านอันเนี้ยท่านโดนรังแก
มันก็เป็นที่รู้กันมันก็เป็นที่รู้กันแต่ก็วิ่งสู้ฟัดจนกระทั่งกตรต้องพลิกโผ
อืม
ต้องพลิกโผโผที่เสนอโดยบอร์ดกลั่นกรองพลิกโผ
ค่ะ
ก็ให้บิ๊กเต่าอยู่ที่เดิม
อืม
พอมาปีนี้บิ๊กเต่าแกก็ร้อง นักข่าวเมื่อวานนักข่าวก็ถามบิ๊กเต่าถามว่าการแต่งตั้งโยกย้ายปีนี้จะซ้ำรอยแบบปีที่แล้วที่บิ๊กเต่าเกือบจะถูกย้ายไปอยู่หน่วยอื่นหรือไม่อะไรอย่างไร บิ๊กเต่าก็ใช้จังหวะนี้นี่เลย เคลียร์ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วแต่งตั้งโยกย้ายเมื่อปีที่แล้วแล้ว แล้วก็แฉยาวไปถึงว่าที่ผู้บัญชาการสอบสวนกลางปีนี้ด้วยโอ้โห
แฉให้ฟังเลยอืม ว่าตัวเองเนี่ยถูกรังแกตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
อ่ะไปฟัง
ดีค่ะ ไปฟังค่ะ
ท้ายแล้วเนี่ยในการแต่งตั้งนะครับ อาจจะซ้ำรอยปีที่แล้วที่อาจจะถูกโยกไปอยู่หน่วยอื่นครับ
อ๋อ คืออย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าถามถึงเรื่องนี้ก็จะตอบนะครับ ผมเนี่ย ต้องพูดกันเรื่องจริง เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ผมถูกเสนอย้ายไปอยู่นครบาลโดยไม่มีเหตุผล งงกับตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองทำผิดอะไร เราไปเหยียบตาปลาใครเหรอ จน คำสั่งออกมาว่าผมไปอยู่นครบาล ถามผู้บัญชาที่อยู่ในที่ประชุมท่านบอกว่า เอ็งโดนนโยบาย ไปอยู่นครบาล เขาเอาไปเอาเขาเอาผมไปทำไมเหรอ ไม่รู้ มันเป็นคำสั่งนโยบาย ผมก็เลยมาย้อน เช็ค เอ้ยกูมีปัญหาอะไร มา ท่านผู้การปปปผมต้องอ้างถึง มาบอกพี่ เมื่อ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเนี่ย มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ได้เรียกท่านเข้าไปพบ เรื่องภูนับดาว ท่านผู้การปปปเนี่ยได้ไป ไปพูดถึงว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างไรเราไปทำอะไรใครเป็นคนคุมพี่เต่าสั่งงานเรื่องนี้อยู่ อธิบายตำรวจ ผู้ใหญ่เข้าใจดีไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่มันแปลกอีกตรงที่ว่า คนที่เรียกผู้การปปปไปเนี่ย คือเป็นรองผู้บัญชาการ สอบสวนกลางแล้วก็ได้รับแต่การแต่งตั้ง ในคำสั่งนี้ให้เป็นผู้บัญชาการ ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เขาได้กำชับผู้การปปปว่า อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่เต่า นะครับอย่าลืมอย่าลืม ผมฟังอย่างนี้ผมก็เข้าใจในในข้อมูลแล้วว่า สิ่งที่ท่านพูด วันนั้น คือเรื่องที่ผมถูกย้ายแน่นอน
สรุปนะ
อืม ค่ะ
ลำเลิกย้อนหลังไปในการแต่งตั้งเมื่อปีที่แล้ว บิ๊กเต่าพูดชัดเจน เพราะคดีไร่ภูนับดาวสระบุรี เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่น่าจะทำให้ตัวบิ๊กเต่า จะถูกจับไปขังไว้ในตะเกียงจะถูก ย้ายไปอยู่นครบาล
ค่ะ
ประมาณนั้น <laughs> แต่ที่น่าสนใจก็คือบิ๊กเต่าแฉว่า แฉถึงรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเมื่อปีที่แล้วที่ปีนี้ได้รับการเสนอชื่อให้ขึ้นผู้บัญชาการสอบสวนกลางเอ้า นอกจากฟาดบิ๊กต่ายผบตร
ค่ะ
คนทำโผในพล ยังฟาดไปถึงบิ๊กต่อ
อืม
รองต่อไม่ใช่ต่อศักดิ์นะคนละต่อนะ
ค่ะ อย่า อย่าเข้าใจผิดนะ
ต่อนี้คือต่อณัฐศักดิ์นะ รองรองต่อรองณัฐศักดิ์ ที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้บัญชาการสอบสวนกลางแทนบิ๊กก้องบิ๊กก้องขยับไปเป็นผู้ช่วยผบตรปีนี้ โอ้โห เล่นกันยาวเลยนะ
คือเท่ากับว่าท่านก็เปิดหน้าชนเลยตอนเนี้ย
โอ้โหเปิดหน้าชนแล้วมันจะอยู่ยังไงเนี่ย
อืม
ทีนี้ทีนี้บิ๊กเต่าก็ ก็แฉต่อ
ค่ะ
แต่ โชคดีปีที่แล้วได้รับความเป็นธรรมกตรพิจารณา ไม่ให้บิ๊กเต่า ถูกย้ายไปอยู่นครบาล
อืม ก็เลยรอดตัวไป
อ่ะไปฟังบิ๊กเต่า
ค่ะ
พูดต่อดีกว่าเชิญฮะ
ผมเนี่ยได้รับความเป็นธรรมจากกตล ทั้งหมดว่าไม่ให้มีการโยกย้าย ผมเพราะว่าผมทำงานที่นี่เหมาะสมแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะย้าย นะครับ ผมได้กลับมาประชุมสบก ผมได้พูดกับ นายตำรวจทั้งหมด รวมทั้งท่านผู้จัดการนั่งอยู่ด้วย ผมบอกว่าบชก.จะอยู่กันอย่างนี้เหรอ จะเอาเรื่องเท็จมาคุยกันเหรอ จะจะทำงานแล้วก็เอามีดเอามีดพกไปแล้วก็แทงกันเหรอ ผมตอนนี้เลือดเลือดสาดเลยนะ แต่ผมผม เตือนไว้ว่า ขอให้หยุดพฤติกรรมพวกนี้ ถ้า ท่านไม่หยุด ผมประกาศแล้วว่าผมสู้ ผมเป็นคนสู้คนนะครับแล้วผม จะสู้ไม่ไว้หน้า อันนั้นเป็นปฐมบท ที่มีปัญหากัน ทำไมถึงจะต้องเอาผมออกจากตำแหน่ง ผมเชื่อว่าผมคือ ก้างขวางคอของคนบางคนที่กำลังจะขึ้นตำแหน่ง เพราะว่า คนคนนี้ถือบัญชีการแต่งตั้งรู้ว่าจะมีการ ประเมินคะแนน ในการที่จะ ใช้เป็นเกณฑ์วัดในการขึ้นตำแหน่ง การที่เอาผมไปได้เนี่ยมันเป็นการ ตัดปัญหาก่อนที่จะมีการแต่งตั้งปีหน้า นะครับไม่ใช่คิดเองแต่ สถานการณ์หรือเหตุผลมัน มันสอดคล้องกันนะครับ
อืม
ฟังแล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เดิมผมตั้งใจว่าจะเอาโผนายพล ระดับกองบัญชาการ มานำเสนอซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ผมจะหายตัวไป สามสี่ วันนะนะ
ค่ะ
ผมก็เคยเอาโผนายพล สดๆร้อนๆที่ผ่านบอร์ดกลั่นกรองแล้วก็จะเข้าที่ประชุมกตรบ่ายวันนี้
อือฮึ
มาแฉ กองบัญชาการว่างว่างสิบหก แปดแรกใครแก่สุดเอาไปเลยแก่จัดไว้ก่อนทำงานได้ทำงานไม่ได้ไม่รู้แก่จัดเอาไปก่อนเลยแปด
ค่ะ
อีกแปดว่ากันด้วยเรื่องความรู้ความสามารถปรากฏว่าไอ้ความรู้ความสามารถไม่ยึดโยงกับอาวุโสเนี่ยเมื่อคลี่ชื่อมาแล้วเนี่ย มันก็มีคำถามเด็กใครเด็กมันหรือเปล่าวะ
อืม
เดิมตั้งใจว่าพอฟังคลิปของบิ๊กเต่าเสร็จก็จะเอาโผในผลที่เคยเสนอไปแล้วมาเสนอซ้ำแต่อย่าเลยมันจะเฮิร์ตกันเกินไป
เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมแต่ก็มีรายงานนะคะว่าวันนี้ตอนบ่ายโมงบิ๊กเต่าจะไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับคุณสุณัชชาโลสถาพรพินิจประธานคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะ
ไม่เอาละพอ นะ
อืมท่านก็เดินหน้าเต็มที่
พอเหอะ พอเหอะ